พี่น้องชาวราศีตุลครับในช่วงเดือนมีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับโอกาส ของการเงิน มีเข้ามาตลอดนะครับมีโอกาสที่จะได้รับเงินจำนวนเยอะเปลี่ยนแปลง เรื่องของการเงินได้ดีมากๆด้วยนะครับซึ่งจะมีรายละเอียดมีเรื่องอย่างไรบ้างหรือว่ามีจุดที่ควรสนใจอะไรอีกบ้าง มาดูกันได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับพี่น้องชาวราศีตุลครับคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ดวงของคนที่เกิดในราศีตุลในช่วงเดือนมีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับ พี่น้องที่เข้ามาดูก็ขอความกรุณาโปรดใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยเพราะว่าเป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะโอกาสที่จะผิดพลาดหรือว่าไม่ถูกต้องกับชีวิตของท่าน ก็มีความเป็นไปได้ไม่น้อยเหมือนกันนะครับก็ขอให้ดูเลือกเอาสิ่งที่ดีสิ่งที่เหมาะเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์เพื่อที่เราจะได้แก้ไขปัญหาแล้วก็เดินหน้าต่อไปด้วยความมั่นใจ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณา กดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับ ก่อนอื่นเราจะมาดูกันว่าชาวราศีตุลคือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่กันนะครับ ชาวราศีตุลคือคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมจนถึงวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนโดยการนับแบบโหราศาสตร์ไทยหรือว่าคนที่เกิดตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายนจนถึงวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคมโดยการนับแบบโหราศาสตร์ของตะวันตกนะครับ พี่น้องจะเลือกนับแบบไทยหรือว่าแบบทางตะวันตกก็สุดแท้แต่ท่านนะครับหรือว่าคนที่ผูกดวงเป็นลัคนาราศีตุลก็เข้ามาดูได้เช่นเดียวกันนะครับมาดูมาเลือกเอามาเอาเป็นแนวทางเป็นไกด์ไลน์สร้างกำลังใจให้กับตัวเองนะครับ เอาละครับทีนี้เราก็จะมาดูกันว่าดวงของคนที่เกิดในราศีตุลในช่วงเดือนมีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางของการแก้ไขรวมทั้งโชคลาภวาสนาโอกาสดีๆของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ เรามาเริ่มต้นจากเรื่องที่หนึ่งคือเรื่องของการงานพี่น้องชาวราศีตุลจะมีเส้นทางการงานวิถีชีวิตเป็นอย่างไรบ้างควรแก้ไขควรจัดการดูแลอย่างไรบ้างมาเริ่มต้นกันตรงที่ ทาโร่ใบที่หนึ่งนะครับเป็นเด็กถือ ถ้วยนะครับกิจกรรมเส้นทางชีวิตของคนที่เกิดในราศีตุลในช่วงเดือนมีนาคมเกี่ยวข้อง สืบเนื่องกับเด็กกับลูกหลานกับบริวารกับพนักงานกับลูกน้องค่อนข้างจะเยอะในช่วงนี้นะครับไม่ว่าท่านจะมีบทบาทมีหน้าที่อย่างไรนะครับซึ่งคงจะแตกต่างกันไปบางคนเป็นครูบาอาจารย์บางคนเป็นเจ้านายเป็นผู้บริหารบางคนเป็นพ่อแม่ซึ่งมีกิจกรรมที่เชื่อมโยงกับ คนที่เราต้องรับผิดชอบอยู่ค่อนข้างที่จะเยอะ ในการที่จะสร้างสิ่งดีๆในการที่จะให้คำแนะนำในการที่จะช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันในช่วงนี้นะครับเป็นกิจกรรมค่อนข้างจะเยอะบ่อยครั้งนะครับเป็นแนวทางเป็นทิศทางในการที่จะสร้างสิ่งดีๆเข้ามานะครับก็ถือว่าเป็นชีวิตที่เต็มไปด้วยคุณค่าเต็มไปด้วยความหมายสร้างโอกาสใหม่ๆให้คำแนะนำให้แนวทางตามบทบาทของแต่ละท่านแต่ละคนนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่สองนะครับก็ยังเป็นเส้นทางชีวิตการแก้ไขปัญหาการจัดการเรื่องราวต่างๆนะครับสุภาพสตรี ชาวราศีตุล มีบทบาทของคนที่เป็นผู้นำมากขึ้น มีความชัดเจนมีความกล้ามีความมั่นคงมีความคิดที่เริ่มสร้างสรรค์ในการที่จะสร้างสิ่งใหม่ๆ หรือไม่ก็อาจจะเป็นเรื่องของการแก้ไขปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับในแนวทางชีวิตหรือไม่ก็เป็นเรื่องของการงาน ประสบการณ์ความรู้ความสามารถที่เต็มที่เต็มพร้อมของคนที่เกิดในราศีตุลโดยเฉพาะท่านสุภาพสตรีนะครับ ท่านสามารถนำมาปรับใช้แล้วก็ทำงานตรงนั้นพึ่งพาตัวเองได้แก้ไขปัญหาด้วยตัวเองแล้วก็จะค่อนข้างที่จะหนักแน่นกล้าหาญกล้าคิดกล้าทำกล้าตัดสินใจกล้าสู้กล้าเผชิญหน้ากับปัญหาต่างๆได้แบบไม่แพ้สุภาพบุรุษนะครับอันนี้ถือว่าเป็นบทบาทที่สำคัญไม่น้อยทีเดียวนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่สามเป็นราชินีดาบนี้ก็ยังเป็นเรื่องที่เกี่ยวข้องกับสุภาพสตรีค่อนข้างที่จะเยอะนะครับชาวราศีตุลครับอาบทบาทของสุภาพสตรีค่อนข้างที่จะโดดเด่นเข้ามาแล้วก็อาจจะมีปัญหาบางอย่างต้องแก้ไขต้องจัดการปัญหาเรื่องของครอบครัวปัญหาเรื่องของแนวทางการคิดการตัดสินใจต่างๆก็จะมีเข้ามาตลอดในช่วงเวลานี้นะครับก็ต้องย้อนกลับไปดูว่าเรามีความมั่นคงมากน้อยขนาดไหนในการที่จะแก้ไขปัญหาในการที่จะจัดการเรื่องราวต่างๆนะครับ ภาพของการงานเน้นไปที่การจัดการการแก้ไขปัญหาการใช้ความรู้ความสามารถประสบการณ์ชีวิตนะครับและก็เน้นไปที่สุภาพสตรีที่อาจจะต้องรับบทบาทของคนที่เป็นผู้นำเป็นผู้ดูแลเป็นผู้คิดได้เริ่มสร้างสรรค์อะไรใหม่ๆเข้ามาแล้วก็ทำได้ดีด้วยนะครับ ประการต่อมานะครับเราจะมาดูเรื่องที่สองคือเรื่องของการเงินเส้นทางแนวทางทิศทางการเงินของชาวราศีตุลในช่วงเดือนมีนาคมเป็นอย่างไรมาเริ่มต้นตรงนี้กันเลยนะครับเป็นเดอะซันเป็นดวงตะวันเป็นความสดใสเป็นความสว่างไสวเป็นความก้าวหน้ารุ่งเรืองขึ้นมานะครับเส้นทางการเงินของชาวราศีตุลดีมากๆนะครับมีโอกาสที่จะได้รับเงินจำนวนเยอะๆมีโอกาสที่จะคลี่คลายปัญหาของการเงินได้ สบายๆนะครับและมีโอกาสที่จะได้รับการสนับสนุนเรื่องของการเงินเข้ามาตลอดในช่วงเดือนมีนาคมนะครับคนที่เจอปัญหาคนที่เจออุปสรรคคนที่เจอสถานการณ์ที่ไม่ค่อยดีเกี่ยวกับเรื่องของการเงินท่านมีโอกาสที่จะแก้ไขส่วนนั้นได้และก็จะมีเส้นทางของการเงินที่ดีที่ไหลเข้ามานะครับอ้าวฟ้าหลังฝน นะครับการเงินก็จะดีขึ้นเยี่ยมมากๆในช่วงต่อจากนี้ไปนะครับเชื่อมโยงกับคำว่าชื่อเสียงเกียรติยศโอกาสใหม่ๆความรุ่งเรืองที่จะตามมาด้วยนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่สองในเส้นทางของการเงินเป็นหนึ่งดาบนะครับมีการตัดสินใจเข้ามาควบคู่กันไปด้วยนะครับเลือกคิดเลือกทำเรื่องแก้ไขปัญหาเรื่องของการจัดการต่างๆก็ยังเป็นส่วนที่จำเป็นในเส้นทางของการเงินด้วยเช่นเดียวกันนะครับสติปัญญาความรู้ความสามารถยังเป็นส่วนที่สำคัญในการที่จะจัดการเรื่องของการเงินให้ดีขึ้นด้วยนะครับประการต่อมา มาดูส่วนที่สามในเรื่องของการเงินนะครับเป็นสตาร์นะครับการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะครับพี่น้องชาวราศีตุลนะครับคนที่เจอปัญหาคนที่อยากจะแก้ไขปัญหามีแนวโน้มที่ดีขึ้นในการที่จะเปลี่ยนแปลงเรื่องของการเงินนะครับมีโอกาสนะครับมีโอกาสของการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นแนวทางทิศทางของการเงินคือการเปลี่ยนแปลงที่ดีที่น่าพอใจมีโอกาสที่จะได้เงินจำนวนเยอะๆมีโอกาสที่จะคลี่คลายปัญหาและได้รับความสำเร็จในเรื่องของการเงินมีโอกาสที่จะมีเงินหมุนเข้ามาค่อนข้างที่จะมากมายทีเดียวนะครับมีโชคลาภมีชื่อเสียงมีสิ่งดีๆตามมามากมายทีเดียวนะครับประการต่อมานะครับเราจะมาดูเรื่องที่สาม เรื่องของ ความรักนะครับเป็นอย่างไรบ้างพี่น้องชาวราศีตุลนะครับมาเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่หนึ่งเป็นไพ่พระสังฆราชนะครับไพ่พระสังฆราชคือข้อแนะนำแนวทางนักปราชญ์นักปรัชญานักบวช ผู้ที่ให้ข้อคิดแนวทางชีวิตนะครับ เชื่อมโยงกับเส้นทางแนวทางชีวิตของคนที่เกิดในราศีตุลนะครับท่านอาจจะยังมีปัญหาที่ต้องแก้ไขในเรื่องของครอบครัวในเรื่องของความรักนะครับความรักยังต้องทอดระยะเวลารอคอยการตัดสินใจการแก้ไขปัญหาบางคนสมัครใจใช้ชีวิตอยู่คนเดียวบางคนมีปัญหาต้องแก้ไขต้องจัดการนะครับในช่วงนี้ยังไม่ชัดเจนยังไม่ลงตัวรอคอยการคลี่คลายการแก้ไขปัญหาเรื่องของความรักใจเย็นๆด้วยนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่สองนะครับเป็นสี่ถ้วยนี่ก็เช่นเดียวกันนะครับอาจจะมีความหงุดหงิดรำคาญใจพอใจไม่พอใจในเรื่องของความรักเข้ามาเกี่ยวข้องค่อนข้างที่จะเยอะนะครับสิ่งที่เราปรารถนาสิ่งที่เรารอคอยสิ่งที่เราอยากจะได้รับให้เกิดขึ้นมามันอาจจะไม่เป็นไปตามที่เราคาดหวังนะครับความทุกข์ทางใจก็อาจจะเกิดขึ้นมาในช่วงเดือนมีนาคมนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องชาวราศีตุลก็ต้องย้อนกลับไปพิจารณาดูข้อแนะนำแนวทางตามหลักคำสอนตามหลักศาสนาตามแนวทางชีวิตนะครับคือไพ่พระสังฆราชขึ้นมาเป็นบทบาทในแนวทางนะครับชีวิตความรักอาจจะยังไม่เต็มที่นะครับรอคอยใจเย็นๆอย่าเครียดจนเกินไปและอย่ามีความทุกข์จนเกินไปนะครับ ประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่สามในเรื่องของความรักนะครับเป็นอย่างไรเป็นเจ็ดไม้เท้านะครับเจ็ดไม้เท้าคือเรื่องของการแข่งขันนะครับพี่น้องชาวราศีตุลครับมีการแข่งขันมีคู่แข่งมีการที่เราจะต่อสู้กันพอสมควรทีเดียวในเรื่องของความรักนะครับเพราะฉะนั้นโอกาสของท่านคือเข้มแข็งเข้าไว้อดทนเข้าไว้นะครับโอกาสที่ท่านจะได้พบการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นจะได้รับความสมหวังในอนาคตก็ยังเปิดเส้นทางที่กว้างขึ้นมาด้วยนะครับใจเย็นๆอดทนนะครับพี่น้องชาวราศีตุลครับความรักยังต้องรอคอยยังไม่สดใสยังไม่เป็นตามที่เราปรารถนาเท่าไหร่นักนะครับการเรียนรู้ความเข้าใจบทบาทแนวทางชีวิตจึงเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆในช่วงนี้ของชาวราศีตุลนะครับ ต่อมาเราจะมาดูเรื่องที่สี่คือเรื่องของทิศทางแนวทางการแก้ไขปัญหาอุปสรรคต่างๆจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับมาเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่หนึ่งเป็น The Moon นะครับ The Moon คือความคลุมเครือจิตใจยังไม่ค่อย โปร่งใสเท่าไหร่นักนะครับอาจจะมีปัญหาจัดการอยู่นะครับสับสนวุ่นวายหม่นหมองมีความมืดมีความหม่นมัวในใจนะครับอันนี้ก็ยังเป็นเรื่องที่มันเชื่อมโยงกับชีวิตกับความรักกับความรู้สึกที่มันยังหาทางออกไม่ค่อยได้นะครับพี่น้องชาวราศีตุลก็ต้องแก้ในจุดนี้ใจเย็นๆอดทนรอคอยบางทีการดิ้นรนมากเกินไปนะครับก็อาจจะเจอปัญหายิ่งแก้ยิ่งยุ่งก็เป็นไปได้นะครับสติปัญญาความรู้ความสามารถประสบการณ์ความคิดของท่านที่มีนะครับจะมีบทบาทสำคัญในการที่ทำให้ท่านสามารถก้าวพ้นจากปัญหาต่างๆไปให้ได้นะครับประการต่อมานะครับมาดูส่วนที่สองนะครับเป็นสองเป็นสามถ้วยนะครับอ่ะมาดูฟ้าหลังฝน หลังจากที่ท่านพิสูจน์ตัวเองหลังจากที่ท่านได้พบกับการเปลี่ยนแปลงที่ดีที่น่าพอใจท่านจะพบกับความสมหวังมีแนวทางที่ดีๆมีความสำเร็จรอคอยอยู่ข้างหน้าการงานการเงินจะดีขึ้นเรื่อยๆนะครับเปลี่ยนแปลงแล้วน่าพอใจผลงานเป็นที่น่าประจักษ์แล้วก็ชัดเจนขึ้นท่านจะประสบผลสำเร็จเส้นทางของการเงินก็จะดีเยี่ยมนะครับมีงานเลี้ยงมีความสนุกสนานเข้ามาเป็นเครื่องพิสูจน์ว่าชีวิตของคนนะครับมีทางออกมีทางเดินที่พร้อมจะผ่านไปนะครับพบกับความสำเร็จได้นะครับรวมทั้งโอกาสความรักก็ยังเปิดกว้างขึ้นมาสำหรับท่านที่รอคอยนะครับเพียงแต่ว่าอาจจะช้ามาช้าดีกว่าไม่มีไม่มานะครับเอาใจเย็นอดทนรอคอยการที่ท่านจะเปลี่ยนแปลงพบกับอะไรใหม่ๆก็ยังมีเข้ามานะครับ ประการต่อมามาดูส่วนที่สามนะครับเป็นเด็กถือเหรียญนะครับนี่เชื่อมโยงกับลูกน้องพนักงานลูกหลานบริวารคนที่ท่านรักและช่วย และต้องช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันนะครับมีเรื่องของการเงินเข้ามาเกี่ยวข้องนอกจากความรู้สึกที่ดีๆนะครับมีลูกน้องมีพนักงานมีบริวารมีลูกหลานก็ต้องใส่ใจดูแลในรายละเอียดของเรื่องของการเงินด้วยนะครับมีการช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกันก็จะเป็นส่วนหนึ่งของวิถีชีวิตของพี่น้องที่เกิดในราศีตุลในช่วงเดือนมีนาคมด้วยนะครับ ประการต่อมานะครับเรายังมีไพ่ทาโร่ใบที่สิบสามเพื่อที่จะให้คำแนะนำเพิ่มเติมสำหรับพี่น้องชาวราศีตุลนะครับเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับเป็น เก้าถ้วยนะครับการพบปะกับผู้คนการที่อยู่ท่ามกลางคนเยอะๆการติดต่อการสื่อสารการเจรจาจะมีทั้งส่วนดีและไม่ดีนะครับส่วนที่ดีคืองานเดินหน้าต่อไปมีสัญญามีการซื้อขายมีความสนุกสนานมีความเพลิดเพลินมีงานเลี้ยงเข้ามาบ่อยๆในช่วงเดือนมีนาคมนะครับสิ่งที่อาจจะเป็นปัญหาและควรระวังคือเรื่องของความไม่จริงใจต่อกันกับใครบางคนคนบางคนอาจจะสร้างปัญหากับท่านเอกสารสัญญาทั้งหลายทั้งปวงที่เราทำก็ต้องตัดสินใจให้ถูกต้องดูดีๆแม่นยำดีกว่านะครับรวมทั้งเรื่องของความรักยังไม่ค่อยลงตัวนะครับอาจจะมีความไม่จริงใจต่อกันเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยก็เป็นไปได้นะครับอ่ะสิ่งที่ควรระวังประการต่อมาคือเรื่องของสุขภาพถ้าเผื่อว่าพี่น้องชาวราศีตุลอยู่ท่ามกลางคนเยอะๆระมัดระวังใส่ใจในรายละเอียดของเรื่องของสุขภาพด้วยนะครับป้องกันไว้ก่อนดีกว่าไม่เจ็บไม่ไข้ไม่เจอปัญหาเรื่องของสุขภาพที่เกิดขึ้นมาจากการที่เราอยู่ท่ามกลางคนเยอะๆก็จะเป็นการดีด้วยนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในราศีตุลในช่วงเดือนมีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะครับเส้นทางของการงานต้องอาศัยความรู้ความสามารถประสบการณ์ในความคิดในการที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆรวมทั้งความคิดใหม่ๆสร้างอะไรใหม่ๆเข้ามานะครับถือว่าเป็นจุดเด่นนะครับในการที่จะพร้อมแก้ไขปัญหาต่างๆสุภาพสตรีชาวราศีตุลอาจจะต้องรับบทบาทที่เพิ่มมากขึ้นเป็นผู้นำเป็นผู้ที่พร้อมจะเดินหน้าพร้อมที่จะแก้ไขปัญหาและก็จัดการปัญหาต่างๆได้ดีพึ่งพาตัวเองได้และแบบที่เราเดินหน้าต่อไปสู่ความมั่นคงได้ไม่แพ้สุภาพบุรุษนะครับเส้นทางของการเงินถือว่าเป็นจุดเด่นมากๆในช่วงเดือนมีนาคมนะครับโอกาสที่ท่านจะได้รับเงินจำนวนเยอะๆมากๆนะครับจากการทำงานจากการค้าขายจากการเจรจาธุรกิจต่างๆรวมทั้งเรื่องของความช่วยเหลือจากผู้ใหญ่ก็จะมีโอกาสที่ดีมากๆในเส้นทางของการเงินรายรับดีมากกว่าที่จะมีรายจ่ายนะครับรายรับเป็นกอบเป็นกำก็จะหมุนเข้ามามีโอกาสที่จะมีความร่ำรวยมั่นคงขึ้นในเรื่องของการเงินนะครับการตัดสินใจบางเรื่องบางอย่างก็จำเป็นในเส้นทางของการเงินด้วยเช่นเดียวกันนะครับการรอคอยโอกาสต่างๆก็จะเป็นส่วนหนึ่งนะครับบางคนรอคอยด้วยความหวังและท่านก็จะมีความสำเร็จความสมหวังในเส้นทางของการเงินที่ดีมากๆในช่วงเดือนมีนาคมนะครับส่วนเส้นทางของความรักยังมีปัญหายังไม่เข้าใจยังมีความคลุมเครือยังมีการแข่งขันกันบ้างอะไรบ้างนะครับเพราะฉะนั้นความรักต้องหนักแน่นใจเย็นๆค่อยๆแก้มีปัญหามาปัญญามีอย่าใช้อารมณ์ในการแก้ไขนะครับค่อยๆดูหน้าดูเดินหน้าต่อไปค่อยๆแก้ไขนะครับพี่น้องชาวราศีตุลนะครับความรักอาจจะยังรอคอยมีโอกาสมีจังหวะมีเวลานะครับส่วนแนวทางทิศทางต่างๆนะครับท่านมีโอกาสที่จะก้าวพ้นจากปัญหาต่างๆไปได้นะครับมีโอกาสที่จะได้รับความสำเร็จความสมหวังในเส้นทางของการงานการเงินซึ่งสองส่วนนี้จะดีมากๆด้วยนะครับและ มีเส้นทางในการที่จะแก้ไขพบกับความเปลี่ยนแปลงที่ดีที่น่าพอใจในเรื่องของความรักด้วยเช่นเดียวกันนะครับเพียงแต่ว่าปัญหาจุดที่ควรระวังอยู่ที่เรื่องของสัญญาการเจรจาการตกลงเรื่องของการงานการติดต่องานทั้งหลายทั้งปวงก็ขอให้ใส่ใจในรายละเอียดนะครับอาจจะเกิดข้อผิดพลาดความประมาทความพลาดพลั้งอาจจะทำให้เสียหายในเรื่องของการงานเอกสารสัญญาด้วยนะครับเรื่องของการเงินก็เช่นเดียวกันนะครับระมัดระวังเรื่องของการคดโกงกันด้วยนะครับเรื่องของความรักยังไม่สดใสเท่าที่ควรรอคอยค่อยๆแก้ค่อยๆเดินหน้าต่อไปนะครับจนกระทั่งท่านได้รับกับความสำเร็จความสมหวังนะครับพี่น้องที่เกิดในราศีตุลนะครับ เอาละครับวันนี้หมอฮักพยากรณ์ดวงของพี่น้องที่เกิดในราศีตุลในช่วงเดือนมีนาคมพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มาครบในเรื่องที่เราต้องการคุยกันนะครับการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางทิศทางต่างๆนะครับก็เป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะโอกาสที่จะผิดพลาดไปจากชีวิตของท่านก็มีความเป็นไปได้ไม่น้อยเหมือนกันนะครับท่านที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยนะครับดูแล้วก็ขอให้ใช้สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับท่านไปนำเป็นแนวทางในการที่จะเปลี่ยนแปลงสร้างอะไรดีๆให้กับชีวิตนะครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮัก เอาละครับวันนี้ขอลาไปก่อนขอให้ทุกท่านทุกคนจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆนะครับพี่น้องชาวราศีตุลทุกท่านทุกคนยิ่งใหญ่สมบูรณ์แบบก้าวหน้ามั่นคงขึ้นต่อไปมีความร่ำรวยมีความสำเร็จมีความสมหวังผ่านพ้นปัญหาอุปสรรคทุกท่านทุกคนและก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงกันนะครับสวัสดีครับ